สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรถคนดังบ้างครับ รถพี่วุฒิครับ ทำช่วงล้อครับ อันนี้ สิบล้อครับ คันนี้เป็นสิบล้อ ผู้สาวเลยแม่ใส่ฝึกงานบ่ เรียนที่ใส่
อยู่การอาชีพบุรีค่ะ
แผนกเอียง ทั้งคน อยู่ปีใดเรา ปวชหรือปวส
พอค่ะ
ปวชสอง มีกี่คน ในห้อง
ไม่สายฉันเหรอ
ในห้องมีกี่คน
ในห้องมียี่สิบคนค่ะ
<laughs> สร้างกลไหมอย่างเลย
ไม่ว่าก็ถอดตอน
กึ่งกึ่งเป็นยัง
ไปแล้วค่ะ
คิดจะเรียนสร้างกล คือผู้เรียนพาณิชย์เรียนยัง
ไม่ถนัด
โอ้ยมาได้คนงามปะเนี่ยมามักบูเนาะ ผู้สาวมาฝึกงานครับ เดี๋ยวพาไปดูรถพี่วุฒิครับ นี่คันนี้เป็นรถของดินด่วนนะครับ ตัดตัด ตัดเตรียมตัวย่นครับ นี่ดูแล้วน่าจะได้ยิงทรายใหม่ครับ มันเป็นแค่รอยฝุ่นรอยสีครับ มันยังไม่กินเนื้อเหล็กครับ แต่ข้างก็น่าจะต้องยิงใหม่ครับนี่ ยิงใหม่หมด มักแต่ล้อเนียมนี่แล้วรถพี่วุฒิไหมล้อมีเนียมนะครับ คันนี้มันเป็นถุงลมหน้ามาก่อนครับมันเลยมีรอยย้ายเต้าย้ายอะไรย้ายตำแหน่งชุดถุงลมนะครับแล้วก็มาใส่เป็นแหนบ ถ้าจะสวยก็ต้องยิงยิงหมดครับยิงหมดทั้งเส้น เอารถดีนะจ้าเอา ตัวนี้จะเป็นหัวสูงครับ หัวสูง ผมเลือกก็จะเป็นหัวต่ำครับเป็นหัวนะ นะ มันแล้วแต่คนชอบครับแต่ส่วนตัวผมชอบหัวต่ำครับผมไม่ค่อยชอบหัวสูง ชุดนี้ เห็นเห็นเขาลงขายนะครับ เจ็ดแปดพันนะครับเนี่ย ชุดกระจังหน้าเลย ก็ตัวนี้มันไม่ใช่หน้าดำครับก็ต้องดูที่กระจก ดูที่หน้าปัดด้วยครับ ถ้าเป็นตัวหน้าดำหน้าดำเขาเรียกคอนโซลดำนะครับกระจกมันจะอยู่นี่ครับ แล้วหน้าปัดก็จะเป็นดิจิตอลครับ แต่ส่วนมากหัวสูงที่มาด้วยกันมันจะสวยครับเพราะว่า มันจะเป็นล้อพรีเนียมจะเป็นหน้าเลสครับ มันดูสดกว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ อุ้ยผู้สาวสร้างกฎนะ ดูอะไรใช้ใหญ่เยอะมากครับ
คุณได้ทำอย่างนั้น
คันนี้เป็นเอาสิบสองล้อกันตอนนี้ ยางแมคโครเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นแหนบ แหนบอะไร สองเผาอีกต่างหาก น่าจะเป็นแท่นเตี้ยแท้นะครับ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ สิบสองล้อ เอ้าข้านหาย ท่อแคทครับท่อแคทมีมูลค่า ใช่ล่ะ ถังน้ำมันใหญ่ นี่ อันนี้ไม่รู้ของคันไหนครับ ทีสามหนึ่ง มันต้องไปดูที่คัสซีครับแล้วก็ที่หัวเขาจะ ที่อะไร อันนี้อะไรเขาเรียกว่า ไอ ชุดน้ำยาแอดบูหรืออะไรเนี่ยจะมีถังแอดบูอีก แพงมากครับ อ่าพวกโลกโลกสวยนะครับประมาณว่าโลกสวย มีชุดถังน้ำยาแอดบูมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้ชุดกรอง มุนหมดแล้วพี่น้องเลยสามสาม สามหนึ่ง เดี๋ยวไปดูของเราก่อนว่าสามเท่าไหร่ลืมดู อันนี้สามสาม ตัวนี้ก็เป็นสามสามครับ ที่สามสาม เดี๋ยวของพี่วุฒิน่าจะขึ้น กระบะอยู่นี่ครับกระบะเทรลเลอร์อยู่นี่แล้วก็ ล่นช่วงล้อครับล่นอยู่นี่ อ่ะแล้วเจอกันครับเดี๋ยวขออนุญาตวัดเหล็กก่อนครับ เจอกันครับ